สวัสดีค่ะนะคะสำหรับโพสต์นี้นะคะของเรานะคะคลิปนี้ของเรานะคะ จะมาเปิดบูชานะคะพญาครุฑวัดครุฑธารามนะคะ จังหวัดอยุธยา รุ่นเชิญธงเศรษฐีนะคะ เป็นรุ่นที่4นะคะของทางวัดที่จัดสร้างนะคะพิธีปลุกเสกนะคะ ไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคมนะคะ 2564 นะคะ เพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกไปเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดบูชาเป็นขนาดพิมพ์เล็กนะคะ ก็คือสูงนะคะ รวมยอดธงนะคะ อยู่ที่ 3.5 เซนค่ะ อันนี้เราให้ดูเป็นองค์ที่เราเลี่ยมนะคะ ตัวอย่างนะคะ ว่าเลี่ยมออกมาแล้วประมาณขนาดนี้นะคะ เราจะเปิดบูชาพิมพ์นี้นะคะ ก็คือเช่าบูชากับทางเรานะคะ จะเป็นไม่แกะซีนนะคะลุ้นหมายเลขนะคะ แต่เป็นเนื้อนี้นะคะลุ้นหมายเลขนะคะ ก็คืออันนี้เราแกะให้ดูแล้วนี่ที่เราแกะแล้วนะคะ จะได้เป็นองค์แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ หมายเลขนะคะ หมายเลขจะอยู่ตรงนี้นะคะ หมายเลขนี่ค่ะ หมายเลขจะตอกอยู่ตรงนี้ โค้ดจะอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ หมายเลขนะคะ อันนี้โค้ดนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ก็คือ เช่าบูชาไม่แกะซีนลุ้นเลขค่ะ เป็นองค์นี้นะคะ ขนาดพิมพ์เล็กสูง 3.5 เซนนะคะ ถึงยอดธง อันนี้ให้เราให้เทียบกับพิมพ์ใหญ่นะคะค่ะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กค่ะ นี่พิมพ์ใหญ่ สวยงามมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ